สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันในเกม Enshrouded อีกเช่นเคย แล้ววันนี้ Enshrouded ก็มีอัปเดตมาใหม่ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ แสงนี่คือเปลี่ยนภาพนี่คือเปลี่ยนเยอะเลยนะ พวก texture อะไรพวกนี้ รู้สึกว่าเขาจะปรับใหม่ด้วยนะครับ พวกแสงพวกนี้ก็แบบว่า ค่อนข้างที่จะไม่รำคาญตาเหมือน patch ก่อนๆนะ ที่แบบว่าแสงจะแปลกๆหน่อย เวลาเข้าที่ร่มเวลาออกจากที่สว่างเนี่ย ตอนนี้แสงก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับ รู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นนิดหน่อย เราก็ไปอ่านที่เปลวเพลิงนะครับ ก็มีสารมาจากเปลวเพลิงนะครับ เขาบอกว่าบุตรแห่งเพลิงมีม่านพลังประหลาดเกินกว่าจะเข้าใจ มันบดบังห้องด้านในไว้ไม่ให้แสงส่องถึง วิหารอันมืดมิดที่เนรมิตโดยผู้อาวุโสโบราณ ถูกปกคลุมอยู่ในความลึกลับ พลังเร้นลับของมันขวางกั้นไม่ให้ข้าเห็น แต่ไม่อาจฉุดรั้งเจ้าได้ บุกเข้าไปแล้วปลดม่านแห่งความมืดมิดออกซะ อะไรครับเนี่ยยังไม่มีอัปเกรดมาใหม่นะ แต่เหมือนรู้สึกว่าสูตรคราฟ เปลวเพลิงของเวลอื่นๆน่ะจะเปลี่ยนนะครับ จะมีของเพิ่มเติมมาอีก เรามาดูแผนที่กันดีกว่า นี่ครับ แผนที่เนี่ยจะแสดงจุดที่มี NPC อยู่ในบริเวณนี้นะครับ นี่จะเป็น NPC ที่สามารถคราฟของได้นะ เนี่ยพวกตัวฟ้าเนี่ยครับ แต่พวกตัวอื่นๆที่ขับของไม่ได้ก็จะไม่มีขึ้นบอก ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่า 250 วันเนี่ยผมเคลียร์ quest หมดทุกอย่างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ที่มาใหม่ในอัปเดตนี้นะโอ้เยอะมาก เหมือนจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าให้เราไปสำรวจ ใน biome หิมะก็มีเหมือนกันนะครับ มีหลายที่เลย อาจจะเป็นสถานที่ซ้ำๆนะครับ แต่แบบว่ามีพวกเขาเรียกว่าอะไร content มาเพิ่มอะไรเงี้ย NPC อันนี้บนนี้มีคนหนึ่งที่สามารถคุยได้นะครับ นี่ก็จะเป็น NPC นักเล่นแร่แปรธาตุ
Hey!
สวัสดีครับ โถงเท่าฐาน
Do you need a potion?
เมื่อเกิดภัยพิบัติ พวกเราก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ โดยก้าวข้ามข้อจำกัดทั้งปวง เลิกยึดติดกับอคติและแบบแผน จากนั้นกลุ่มคนโบราณที่แยกตัวออกมา ซึ่งมักซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆ ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ได้ร่วมมือกับมนุษย์เพื่อสร้างโถงเท่าฐาน ซึ่งเป็นที่พักพิงของเหล่ามนุษยชาติที่เป็นความหวังเดียวและยังเหลือรอดอยู่ เพื่อให้รอดพ้นจากชาว พวกเขายังคงหลับไหล และรอให้ปุดแห่งเพลิง มาปลุกจากนิทราอ้าว มี NPC มาเพิ่ม เหลืออยู่ไม่กี่คนอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะอยู่กันครบทุกคน แต่มีน้อยกว่าที่คิดไว้มาก โถงเท่าฐานของเราสามารถ
Hey. Hello.
รองรับได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่พวกเราก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่วันยังค่ำ สหายเราจะทำให้เปลวเพลิงของเจ้าสว่างโรจน์ไปด้วยกัน ขอให้ดวงแสงนั้นนำพาเจ้าไปถึงสุดขอบแดนนี้ด้วยเถิด เกี่ยวกับอัญมณีอาวุธ นี่ครับ เป็นอัปเดตมาใหม่ เป็นอัญมณีที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธนะครับ มาดูกัน งานวิจัยของข้าเดินทางมาถึงทฤษฎีใหม่ที่น่าทึ่ง คนโบราณเคยประสานพลังกับอัญมณีได้ และใช้อัญมณีเหล่านั้นในการเสริมพลัง บางทีบุตรแห่งเพลิงอาจใช้การเสริมพลังไม่ได้แต่อาวุธของข้าอาจใช้ได้นะถ้าเราหาเตาหลอมอัญมณีของคนโบราณเจอซึ่งไม่ต้องห่วง ข้าพอเดาได้ว่าต้องไปที่ไหนและอาจจะใช้ตัวนำหรือแหล่งพลังงานเราก็อาจดึงพลังของอัญมณีมาใช้เองได้ โอ้โห ให้อ่านเยอะเลยเนี่ยจุดประสงค์ของอัญมณีอาวุธมาอ่านกันครับ พลังของอัญมณีเหล่านี้ไม่เหมือนเวทมนต์ทั่วๆไปพวกมันมีไว้เพื่ออะไรกันนะในเมื่อเหล่าบรรพชนวิจัยแหล่งพลังธรรมชาติอย่างลาวาและไฟเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงให้กับสิ่งที่ตัวเองสร้างบางทีอัญมณีอาจเป็นตัวเก็บพลังงานก็ได้เป็นภาชนะที่มีแรงดึงแม่เหล็กเกาะเกี่ยวพลังงานที่ไหลอยู่รอบตัวตามธรรมชาติจดจำพลังนั้นและถูกหลอมโดยพลังนั้นแต่จะมีสิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่อะไรกันถึงต้องใช้เชื้อเพลิงที่ทรงพลังขนาดนั้นต่อไปก็เป็นต้นกำเนิดของอัญมณีอาวุธ อัญมณีดูเหมือนจะเป็นของหายากอย่างน้อยก็ที่ระดับความสูงของพวกเราน่ะนะพวกมันมีคุณสมบัติที่ไม่ได้พบเห็นกันทั่วไปในโลกบนดินข้าเลยสันนิษฐานว่า เหล่าบรรพชนขุดพบอัญมณีเหล่านี้ระหว่างขุดคุยหาความรู้อย่างไม่รู้จบ ทำไมพวกเขาถึงเลิกไปน่ะเหรอ อาจเป็นเพราะพวกเขาถูกขัดจังหวะด้วยปริศนาที่ใหญ่กว่าซึ่งกลายเป็นมหันตภัยชาวหรือเปล่านะ หมดแล้วโอเค มาดูกันว่าขับอะไรได้บ้างนี่ครับของใหม่ ยาฟื้นพลังชีวิตขั้นสูงเราจะต้องมี เจนเชียนเกตประกายอันนี้หาจากไหนวะเนี่ย <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเพิ่งมาเล่น นะครับแล้วก็ ยาเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นยามาใหม่นะครับยาเพิ่มมานาขั้นสูงอันนี้คือสูงกว่า อันเก่านะโอ้เราต้องไปหาดอกสตาร์เพียงดวงดาวรู้สึกว่าอัปเดตใหม่เนี่ยจะเป็นดอกไม้ที่บานกลางคืนนะครับเราจะต้องรอกลางคืนถึงจะไปเอาได้เนี่ยพวกนี้ก็เป็นพวกกลางคืนหมดเลย แล้วก็อันนี้ครับเป็นอาจจะเป็นโต๊ะเปลี่ยนพวกสีเสื้อผ้านะครับท่านหญิงเลอแคร์บอกว่าเลือดขึ้นหน้าบุตรแห่งเพลิงเจ้าเป็นพวกชอบช่วยเหลือคนใช่ไหม ข้ากำลังทำการทดลองอยู่ ถ้าได้เจ้ามาช่วยคิดช่วยจัดแจงคงจะดีไม่น้อยข้าต้องขอให้เจ้าไปเอาอัญมณีแห่งความกระหายเลือดมาจากยอดอันบดีปอัญมณีนี้กระตุ้นให้ศัตรูของเราที่อยู่เหนือชาวโหดร้ายและ หลักแหลมเป็นพิเศษซึ่งก็ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะ ไม่เก็บเกี่ยวพลังนั้นมาใช้เองไม่ต้องส่งให้ข้านะแค่ให้ข้าเห็นความกระหายในตาของเจ้าหลังจากที่เจ้าได้อัญมณีมาก็พอ เราสามารถเปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้แล้วนะเนี่ยอันนี้ลงสีได้ครับ ลงยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง เอานี่ไงใส่สีได้ครับแต่เราต้องไปหาสีมาก่อนเราต้องสร้างชุดสีมาก่อนครับ ก็จะมีไอเทมพวกนี้มาให้เราครับ ต้องหาไอระเหยก่อน อันไหนที่เราสามารถคราฟได้เลยบ้างเนี่ย วัตถุดิบเราไม่พอครับเราต้องไปหาพวกเกล็ดชาวเปราะบางพวกนี้ก่อนงั้นเรื่องสีเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ลุงไม่มีของครับเพิ่มเลยเหรอนี่ไง กระจกนี้ไว้ทำอะไร มีกระจก2แบบแล้วลองคราฟมาดูสักอันหนึ่งมีรั้วแบบว่ารั้วบ้าน NPC มาใหม่ด้วยอันนี้ของเดิมปะเนี่ย รั้วสีขาวเฮ้ยสวยครับอันนี้ นี่อันนี้ก็เป็นฉากกั้นห้องนะครับ กระจกวิเศษเอ๋ยจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีเอาเก้าอี้ไปวางอีกตัวหนึ่งนั่งได้ไหม เอ้าแล้วนั่งหันหลังให้กระจก แล้วก็นั่งดูหน้าตัวเองนะกระจกวิเศษเอ๋ย จงบอกข้าเถิดใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี มีอะไรครับเพิ่มอีกไหม ดีครับ นักกวีนี่ครับมีของมาใหม่นะ ก็จะเป็นอันนี้ครับอุ้ยโหนี่ผมตกแต่งบ้านได้เยอะเลยนะเนี่ย ผ้าทอแขวนเนี่ยเฮ้ยสวยอ่ะ ทำไมเพิ่งมาทำวะเนี่ยโอ้โหกากก็นี่หว่าอันนี้ครับที่วางเครื่องมือ นี่ครับ วางได้จริงด้วย แบบนี้เลย นี่ครับโอ้ดีดีอันนี้ดี นะ คิดไว้แล้วว่าต้องมีสักวันหนึ่งเนี่ยที่วางเครื่องดนตรีเนี่ยมันจำเป็นนะครับ เราสร้างห้องดนตรีได้เลยเนี่ย เฮ้ยสวยครับสวยอันนี้สวย
Come closer.
ผู้นำทางแห่งเหล่าวิญญาณ
Indulge me.
นาผีก็บอกมาว่าเจ้าช่างใส่ซื่อไร้เดียงสานักผู้ถือเพลิง แม้ต่อหน้าห้วงอนาถการที่คืบคลานเข้ามาเจ้าปรารถนากอบกู้ทั้งโลกาหรืออาจเพียงหวังรักษาความงามที่ยังเหลือ อย่างผีเสื้อเกาะหลุมศพไร้ชื่อหรือหนังสือในปกหนังที่ขาดลุ่ยขีดเขียนด้วยภาษาที่ถูกลืมนั้นหรือ ความทรงจำจากอดีตถูกหยุดไว้ตลอดกาลแต่เอาเถอะความหวังของเจ้าคืออาหารของข้าในฐานะผู้นำทางแห่งเหล่าวิญญาณด้วยกันจงสดับฟังห้วงอเวจีฉีกหลุมศพและกลืนกินผู้ล่วงลับหรือไว้เพียงความว่างเปล่าเจ้าไม่อาจดับกระหายมันได้แต่เจ้าตัดระยางของมันได้ โคตรงง ลุงแกจะสื่ออะไรวะเนี่ย ดูซิว่าอ่ะโหคาบอะไรไม่ได้แล้วคือให้อ่านเฉยๆอะโธ่นึกว่าจะมีอะไร เอ้ามีภารกิจใหม่มาด้วยครับโอ้ภารกิจใหม่มาบานเลย อันนี้เพื่อจับจ้องความว่างเปล่า ภารกิจของสุสานนะ ของน้าผี ทำไมมันเป็นรูปดวงตาแบบนี้วะเนี่ยการค้นหาอัญมณีแห่งความกระหายเลือด ก็จะมีระดับความง่ายยากบอกด้วยนะครับเนี่ยแต่ละ quest มาดูว่าลุงช่างตีเหล็กเนี่ยสามารถ craft อะไรได้บ้าง อย่างแรกก็อาวุธเลยนะครับนี่ครับ มีของมาใหม่นะเป็นกำแพงล่องหนอันนี้น่าจะเป็นโล่ โล่ที่เวลเยอะขึ้น แล้วก็ของตกแต่งก็มีมาเพิ่มนะครับเป็นพวกอันนี้ครับ พวกเครื่องครัวเฮ้ยโอ้โหแล้วแบบเพิ่งจะมาอัปเดตนี่ผมทำครัวไว้เรียบร้อยแล้ว เสียดายอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวแบบว่าตกแต่งบ้านอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเอามาดูเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับพวกของตกแต่งนี่คือแบบว่ามีมาเยอะมากๆนักกวี อินดี้โคตร ไปทำอะไรบนนั้น ลงมาเดี๋ยวนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปสำรวจโลกกันนะครับ เราจะไปที่ไหนกันก่อนดี ก็เริ่มเอาจาก quest ง่ายๆใกล้ๆก่อนแล้วกันอาจจะเป็น quest นี้นะครับเนี่ยตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็จุดนี้ผมก็จะค่อยๆไปทีละที่แล้วกันนะครับที่แบบว่ามี mark ขึ้นมาให้เนี่ยตรงนี้เลยใกล้ๆเลย ไปข้างหน้านี้ ดูซิว่าข้างในนี้มีอะไร ก็น่าจะเป็นที่นี่นะครับ มันชื่อว่าเตาหลอมอัญมณี แสดงว่าที่นี่คือจุดหลอมอัญมณีหรือเปล่าเนี่ยไม่มีอัญมณีที่ใช้ได้ค้นหาอัญมณีและใส่ลงในอาวุธที่อัปเกรดถึงขั้นสุดเพื่อปลดล็อกเอฟเฟกต์ที่ทรงพลังอ๋อเราต้องหาแก่นแท้โบราณก็คือเราต้องไปตามหาแก่นแท้โบราณเลเวล5นะครับ มาใช้กับไอ้เครื่องเนี้ย นะอันนี้ก็จะเป็นสถานที่หลอมนั่นเองแล้วก็อยู่ในชาวด้วย ต่อไปน่าจะเป็นที่นี่นะครับที่เราจะไปกันต่อก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆกับบ่อน้ำเนี่ยโอเคครับด้านในนี้ก็จะมีพวกผีเยอะแยะโอ้โหผีเยอะจัดเลยนะ <laughs> ผีโคตรเยอะ ผีธรรมดาครับธรรมดาไม่ต้องกลัว เยอะจัด นี่ ลงมานี่ โอเคเคลียร์เอาอีกตัวหนึ่งลงมานี่ ก็จะง่ายๆหน่อยนะครับเพราะว่าอาวุธเราเวลสูงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราต้องไปอ๋อมันคือรังเช้า เดี๋ยวนะมันของมาใหม่เหรอ อุ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ย อุ้ยไอตัวลูกตานี่คือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย เก็บมาครับ อ๋อแก่นแท้โบราณคือเก็บจากตรงนี้เหรอ อุ้ยได้เยอะด้วยเนี่ยเวลตันที่35นะเผื่อมีคนถามนะครับว่าตอนนี้เวลตันที่เท่าไหร่35นะครับ ยังไม่มีเวลขึ้นนะ โอเคเราก็มาเก็บอันนี้กันเฮ้ยหวงเหรอหวงเหรอถูกเอากินอะไรไม่ตายให้โจมตีด้วยแต่ไม่ทันละ โอ้ดุดุเหรอดุเหรอฮะดุมากเหรอ โอ้โหพวกนี้นี่ เฮ้ยได้แก่นแท้ด้วยว่ะเฮ้ยถ้าขุดได้แก่นแท้ด้วยเออดีดี เก็บให้หมดเลยครับ รู้สึกว่ามันจะเกิดเรื่อยๆเอ้ามันมีทางไปด้วย รู้สึกว่าศัตรูจะเยอะ จะเยอะไปไหนเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าต้องการเยอะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเพิ่มอีก ไอ้ตาพวกนี้ก็ได้ไอ้นี่เหมือนกันครับแก่นแท้โบราณเนี่ย เฮ้ยไอ้แมลงพวกนี้นี่ ส่วนว่าถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำที่เอาไว้เก็บพวก รังชาวเฉยๆนะครับ ที่ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปนี่ครับที่เขาปิงเอาไว้ให้เนี่ย มันเป็นบันทึกเหรอ อ๋อนี่ไงคาราวานทางใต้โอเคครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน โอเคครับเราก็มาถึงจุดที่เราต้องมาตามหาของแล้วนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่าให้มันเช้า นอนตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยศัตรูเยอะไอ้เขียวมันดักอยู่นะ เดี๋ยวจัดการไอ้เขียวก่อน ดุได้ข่าวว่าดุอย่างนั้นเหรอทีเดียวตายเลยไอ้พวกนี้มันเวลน้อยเฮ้ยนี่ไงเราได้มาแล้วครับ รูนตำนานคูณ3แล้วก็ได้อัญมณีมาด้วยนะ ทีนี้ไอ้เขียวก็เป็นศัตรูที่มีประโยชน์แล้วเราต้องมาตีมันเพื่อเอาพวกอัญมณีนี่เอง นี่ไงอ๋ออยู่นี่ครับนี่ที่เราต้องตามหาคืออันนี้ เกียรติยศสีเลือดตอนนี้เราก็ได้เกียรติยศสีเลือดมาแล้วนะครับสีที่เราสามารถเอาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นั่นเองแล้วก็ได้รูนในตำนานมาอันนี้เป็นรูนอะไรวะเนี่ยเลเวล13แล้วก็อันนี้ครับอัญมณีแห่งการเจาะทะลวงไอเทมเลเวล9ความเสียหายจากอาวุธเพิ่มเติมอ๋อเป็นความเสียหายเจาะเกราะด้วยโอเค ตอนนี้ก็มี quest มาใหม่นะเป็น NPC ส่องสว่างราตรี จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราต้องไปช่วย NPC ดูซิว่าอยู่ตรงไหนอ๋อใกล้ๆเลยนี่วิหารรัตติการของผู้อาวุโส เปิดไม่ได้ ต้องใช้อะไรเปิดอ่ะ ม่านพลังที่คุณสามารถตรวจเผยโฉมหน้าที่แท้จริงมันคือประตูแต่หมู่ดาวและดวงจันทร์ที่ประดับอยู่บ่งบอกว่านี่ไม่ใช่ประตูธรรมดาดูแล้วไม่น่าใช้แรงเปิดออกได้หาทางเปิดประตูราตรีและสำรวจด้านในของวิหาร อาจจะต้องหาวิธีการเข้าไป อ๋อ น่าจะต้องไปกลางคืนหรือเปล่าครับ เราก็ต้องรอให้มันมืดก่อนใช่ไหม โอเคครับ quest นี้อาจจะต้องมาตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสีที่เราเก็บมาเนี่ยไว้ทำอะไร อ๋อนี่ไงมันจะเป็นเสื้อสีแดงครับ แล้วก็สลับกับเสื้อข้างในเป็นสีขาวไม่สวยอ่ะไม่สวยครับยังไม่สวย ลองชุดนี้ดิ อันนี้สวยไหม เฮ้ย ได้อยู่นะ เนี่ยถ้ามีสีอื่นนี่ผมว่าจะทำเป็นสีดำ ไม่ก็เป็นสีขาวไปเลยอ่ะยืนยัน นี่ครับ เราสามารถกลับไปเป็นอันเดิมได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยหัวหมาเฮ้ยหมาตาแดงว่ะ เฮ้ยเท่อะเอาโอเคหมาตาแดงครับดูซิว่ากางเกงจะเป็นกางเกงสีอะไร <laughs> กางเกงสีแดงนี่ตลกโอ้โหตลกจ่าดาบนี่มันจ่าดาบชัดๆนะครับไม่สวยครับเพราะว่ากางเกงสีดำสวยกว่า แล้วก็รองเท้าไม่สามารถปรับได้โอเค ก็ประมาณนี้พอนะครับสำหรับเสื้อผ้าโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อดีกว่าซึ่งภารกิจที่เราจะต้องไปทำนั่นก็คือภารกิจ มี2อันนะครับเป็นส่องสว่างราตรีกับ quest การค้นหาการใช้เตาหลอมอัญมณี ซึ่งเราจะต้องไปที่ จุดไหนวะเนี่ย จุดนี้เหรอ หรือจุดนี้ จุดนี้หรือเปล่า มันคล้ายๆกันไหนพวกเนี้ยน่าจะเป็นแบบว่าเตาหลอม นี่ไงการค้นหา น่าจะเป็นทางนี้แหละ ใช่ไหม เตาหลอมอัญมณีอาวุธ ใช่ไหม <laughs> ใช่ โอเค ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย ก็เป็นเตาหลอมในสปริงแลนด์นะครับ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ตรงนี้เราน่าจะต้องเอาไอ้น้ำเหลืองมาด้วย แต่เราไม่ได้หยิบมาเลย ไม่เป็นไรครับ 10 นาทีเหลือๆมา ด้านในนี้ก็จะมีพวกผีบ้าเยอะไปหมด สำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็จะมีภารกิจที่เราต้องลงไปในชาวเยอะๆเนี่ย แนะนำเลยคือ skill นี้ชำระล้างเนี่ย เมื่อเราตีชาวตายตัวหนึ่งนะครับ ก็จะได้เพิ่มมา 3 วินาที 3 วินาทีที่อยู่ในชาวได้นะ อันนี้มีประโยชน์ครับ เพราะว่าแมลงเยอะมากๆ อัพไปเลย แล้วก็อีก skill หนึ่งที่เราแนะนำให้อัพนะครับ ก็จะเป็น skill ไฟในใจเนี่ย ก็จะเพิ่มเวลาในชาวอีก 2 นาที ส่วนใครที่มี point เยอะๆนะครับ ก็สามารถมาอัพ skill นี้ได้ เปลวเพลิงที่ไม่มอดดับก็จะได้เพิ่มมาอีก 5 นาที จะทำให้เราสามารถเข้าไปในชาวได้นานขึ้นนั่นเองนะ หรือว่าใครไม่อยากอัพก็ไปกินน้ำยาสีเหลืองก็ได้นะครับ ก็ช่วยได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแวะไปที่ประตูก่อนแล้วกันนะครับ จุดเนี้ย มาดูซิว่าเราจะสามารถเข้าประตูนี้ตอนกลางคืนได้หรือเปล่า เฮ้ย เข้าได้จริงด้วย โอเคครับ ประตูนี้เราต้องเข้าตอนกลางคืนนะ เผื่อใครไม่รู้ว่าเข้ายังไงนะครับ ก็จะมี puzzle ให้เราแก้นะครับ เราก็กระโดดแค่นี้เองง่ายๆ โอ้ง่ายจัดเลยอันนี้ อ๋อ นี่ NPC อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหา อะไร อู้ไฟเยอะ ไฟเยอะเลย เราต้องไปหาปุ่มก่อน ซึ่งปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไงปุ่ม โอ้โห มีหนามๆด้วย ห้ามกระโดดด้วยใช่เนี่ย อ่ะ กดปุ่ม เรียบร้อยครับ easy สวัสดี NPC คนใหม่ นายคือใครครับเนี่ย ขออ่านโน้ตก่อนแล้วกัน โอ้โห โน้ตอย่างยาวครับทุกคน ยาวจัด ผมแนะนำให้ไปอ่านเอาเองนะ NPC หน้าใหม่ เอลิโอลิชี่ ดูซิว่าเขาเป็นใครนะ วิธีกลับบ้านก็ง่ายๆนะครับ กดออกเข้าเกมใหม่ ง่ายสุดเลย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ แล้วก็เช้าแล้วด้วย มาดูกันว่า NPC คนใหม่เนี่ยคือใครนะ เขามีหน้าที่อะไร ทำอะไรได้บ้าง ก็เป็น NPC ที่สามารถ เดี๋ยวนะ เก้เหรอ ดูซิว่าเขาเป็นใคร แล้วคือถ้ายืนแบบว่า แกน่าจะเป็น LGBT นะครับสำหรับ NPC ตัวนี้ อู้ เกือบไปแล้ว เจ้าคือฮีโร่ผู้กล้าที่ช่วยข้าไว้สินะ เจ้าแต่งกายสไตล์ผู้อยู่รอด ก็ดูไม่เลว แต่ถ้าเจ้าอยากลองสไตล์อื่นบ้าง ก็บอกข้า เอลิโอลิชี่ ได้เสมอ โอ้ยโห เป็นคุณแม่นี่เอง โอ้โห มีให้อ่านอย่างเยอะ คอแห้งแล้วทีนี้ฮู้สมบุกสมบันเสียจริง เจ้าคงเป็นผู้ช่วยชีวิตข้าจาก ฝัก ข้าชื่อเอลิโอลิชี่ เป็นช่างตัดผมและช่างทำผม ข้าก็อยากเชิญเจ้าไปซาลอนชั่วคราว ของข้าในฟอร์ตเควินอยู่หรอกนะ กลัวแต่ว่ามันคงพังไปแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ข้าถูกจับโยนหน้าผาโดยพวก สัตว์ร้าย ครึ่งหมี ครึ่งสุนัขละมั้ง แต่เจ้าโชคดีนะฮีโร่ผู้กล้าเพราะข้ารอดมาได้ ถึงจะยังสับสนอยู่นิดหน่อย แต่ก็เปล่งประกายเหมือนเคย ฝีมือข้าช่วยให้ชุมชนอันแสนสงบสุขของเจ้าเฉิดฉายได้แน่นอน <laughs> ผมต้องอ่านแบบเนี้ย มันจะได้เข้ากับตัวละครนะครับ ข้าละเบื่อสีผมจืดจางพวกนี้เหลือเกิน ข้าอยากทำสีผมที่โดดเด่น เป็นเอกเทศกว่านี้ เจ้ารู้ไหม เดี๋ยวนะ ข้าว่าข้าพูดไอเดียสุดเจ๋งออกมาละ คำว่าเอกเทศ ทำให้ข้าเกิดแรงบันดาลใจที่ยังหลับไหลอยู่ ถ้าได้ดื่มชาใส่เครื่องเทศอาจจะช่วยปลุกให้ตื่นขึ้นมาได้ อิสยาห่อหุ้ม <laughs> แปลไทยแบบว่า ทุกคนพึ่งพาเจ้าเพราะพวกเขาเชื่อใจเจ้า แต่ความกล้าหาญชาญชัยก็นำมาซึ่งความอิจฉา ข้ากำลังนึกถึงเจ้าพวกกระดูก แน่นอนว่าข้าหมายถึงร้างก็คือฮอโร่นั่นเอง พวกมันอัดแน่นไปด้วยความอิจฉา เรื่องแสงสยองขวัญ ทำให้ข้าตะลึงเสมอ สมัยที่ข้ายังเป็นเด็กดื้อหัวแข็ง ข้าไปเที่ยวเล่นถึงสุสานใกล้เมืองหลวงด้วยซ้ำ ไปแอบดูนู่นนี่ แต่ไม่กล้าเข้าห้องใต้ดินหรอกนะ ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไร <laughs> มีความลับยังไงล่ะ ต้องการเตียงใช่ไหม โอเคครับ ก็โอ้เป็น NPC ที่สามารถปรับตัวละครเราได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นผู้หญิงได้ด้วยเฮ้ย เอาว่ะ โอ้โห รู้สึกว่ามี preset เพิ่มมาหรือเปล่า อ๋อ เรายังทำไม่ได้นะครับ เราต้องหาเตียงให้นางก่อน นอนตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเนี่ย น่าจะนอนได้แหละ <laughs> โอ้โห แบบว่า ต้อนรับแขกมาใหม่ได้ดี ให้นอนตรงนี้เลยเหรอ สีผมกับปัญหาความทรงจำ ขอข้าเปิดใจสักหน่อยได้ไหม ตอนนี้ข้าถูกจับโยนจากหน้าผานั้นในฟอร์ตเควิน หัวของข้ากระแทกอะไรก็ไม่รู้ ข้ายังมึนอยู่เลย ข้าจำชื่อตัวเองได้ จำทักษะได้ และจำได้ว่ากำลังคลานไปหาแสงสวรรค์ หรือเปล่านะ ใช่แล้วที่แย่ที่สุดคือ ข้าลืมวิธีย้อมผมไปแล้ว อ้าว เอ้า ข้าจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าสีแดงพื้นฐานง่ายๆยังไงถ้าเจ้าเจอการกล่าวถึงสีผมที่ไหนช่วยบอกข้าได้ไหม อ๋อ quest ตามหาสีอีกแล้ว <laughs> quest ตามหาของอีกแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ปรับสีผิวได้ ปรับทรงผมได้นี่ครับเป็นทรงไวกิ้ง จะเป็นไวกิ้งกันนะครับ แล้วก็มีทรงอะไรมึงเนี่ยทรงนี้โคตรเท่เลยแล้วมีหนวดด้วย โอเคครับเอาทรงเดิมมาแหละดีแล้ว ดูซิว่าได้ quest อะไรมาเพิ่ม อันนี้ครับเสาะหาสีผมสีแดง หาที่ไหนวะเนี่ย ก็จะอยู่ ไหนวะ เดี๋ยวนะ quest ครับ <laughs> อาจจะอยู่ในฟอร์ดเควินนี่ไงฟอร์ดเควินอีกแล้วเหรอ <laughs> ฟอร์ดเควินนะครับเป็นเมืองที่ quest เยอะมากๆ quest เยอะจัดเลยเดี๋ยวเราไปทำ quest นี้กันก่อนดีกว่าเนี่ย quest เนี้ยยังไม่เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลยดีกว่า เอาชนะแบนชีเฟลแล้วเอาของที่ได้จากนางมา ใช่หรือไม่ มึงเป็นใคร นี่ไง อ๋อเราต้องมาค้นศพมันแบนชีเฟลมันก็คือไอตัวที่บินได้นี่เอง โอเคครับผมก็ได้มาแล้วนะครับอัญมณีสีเลือด อันนี้ครับ โอเคครับก็เคลียร์แล้วสำหรับ quest นี้ ป่ะออกเข้าใหม่ <laughs> เมื่อเราเก็บอัญมณีสีแดงเสร็จแล้วนะครับก็มาดูที่อีก quest หนึ่งนำอัญมณีที่ได้มาใหม่อาวุธที่เหมาะสมและแก่นแท้โบราณของคุณ กลับไปที่เตาหลอมอัญมณีใช้ส่วนประกอบเหล่านี้เพื่อใส่อัญมณีในช่องของอาวุธเพื่อเพิ่มพลังไปอีก เดี๋ยวเรามาหลอมอัญมณีอาวุธกันครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่สามารถหลอมอาวุธได้ ในเมื่อมี gem แล้วก็ไม่สามารถหลอมได้ ให้มาดูที่อาวุธนะครับก็จะมี2แบบมีอาวุธที่มี gem นี่อาวุธที่มี gem กับอาวุธที่ไม่มี gem ถ้าเป็นอาวุธที่มี gem เนี่ยเราสามารถใส่ gem ลงไปในช่องว่างนี้ได้นะครับส่วนอาวุธที่ไม่มี gem เนี่ย จะไม่สามารถอัพได้นะ เดี๋ยวเราลองมาหลอมดูกันนะครับ เราก็เอา gem เขียวเนี่ยใส่ ก็จะมีอาวุธที่สามารถใส่ gem ได้เนี่ยผมก็จะเลือกมาแล้วมีหลายอันเลยแล้วก็ต้องไปหาแก่นแท้โบราณมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ทั้งหมด50แล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้อาวุธเราก็จะมี gem แล้วนะครับนี่ก็เป็นการบวกตาม gem ที่เราใส่เลยแต่ถ้าเราจะเอาอัญมณีออกเราก็กดที่สกัดนะครับแต่ต้องแลกด้วยแก่นแท้โบราณ50อันเหมือนกัน ทีนี้ก็จะได้อัญมณีคืนมาแล้ว แล้วอาวุธเราได้คืนไหมก็ได้อาวุธคืนมาเหมือนกันนะครับ เราใส่ gem เพิ่มได้ไหม เดี๋ยวลองเอา gem มาใส่เพิ่มอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใส่สีเขียวเพิ่มอีกน่าจะใส่ได้อยู่ เอ้า เดี๋ยวนะ เหมือนเป็นการเปลี่ยนเฉยๆอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใส่ gem ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเกรด gem แล้วก็ตามหา NPC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ